The Power Geographic วันนี้ เราจะพาท่านไปสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า มนุษย์หน้าร้อนทั้ง 6 สายพันธุ์ มนุษย์เงือก ชื่อวิทยาศาสตร์ Make Up Crisis Homo sapiens พบบ่อยในกลุ่มมนุษย์เพศหญิง บ้างเรียกว่ามนุษย์หน้าไหล ลักษณะเด่น หน้ามัน เมือก เยิ้ม ประหนึ่งเงือก โดนคราบน้ำทะเลในอ่าวไทย มนุษย์เต่า ชื่อวิทยาศาสตร์ Sweat Crisis Homo sapiens ลักษณะเด่น สังเกตได้จากรักแร้ที่เปียกชุ่มส่งกลิ่นรบกวนสิ่งมีชีวิตข้างเคียงระดับปานกลาง ถึงขั้นวิกฤต มนุษย์บาร์โค้ด ชื่อวิทยาศาสตร์ Hair Crisis Homo sapiens ลักษณะเด่นคือ บริเวณหน้าผากแฉะ หน้าม้าแตกกระจาย แบนลีบ ไร้ volume สิ้นสภาพ มนุษย์หัวร้อน ชื่อวิทยาศาสตร์ Hothead Homo sapiens ลักษณะเด่น หัวร้อน ขาดสติหงุดหงิด มีพฤติกรรมมือลั่น และมีแนวโน้ม ดราม่าได้ทุกเมื่อ มนุษย์สล็อตชื่อวิทยาศาสตร์ Doing Nothing Homo sapiens มีพฤติกรรมหมกตัวอยู่แต่ในถ้ำ ไม่ขยับร่างกาย อยู่ใน Energy Saving Mode เต็มรูปแบบ หรือเรียกง่ายๆว่าขี้เกียจตัวเป็นขน
จะพากอีกนานไหม ร้อนขนาดเนี้ย ใครจะมีแรงไปทำอะไร
ไม่เป็นไรครับ เรายังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่ารัก น่าเอ็นดู มนุษย์ชีวิตดีดี
มีสปีชีส์นี้ด้วยเหรอ คือดีอ่ะ
มีดี จะสายพันธุ์ไหนก็อัปเกรดเป็นสปีชีส์นี้ได้หมดแหละ แค่มาช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าท้าลมร้อนที่ HomrPro และ The Power ทุกสาขาก็คุ้มสะใจ ด้วยโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ โปรบัตรเครดิตอีกเพียบ ดับความฮอตด้วยโปรโมชั่นสุดคูลที่ The Power และ HomrPro เท่านั้น
แอร์เย็นเย็นนะ เปลืองไฟไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาประหยัดไฟเบอร์ 5 กันหมดแล้วล่ะ อย่าเชย